สะพานเขียวนะครับผม สกายวอล์กเชื่อมจากสวนเบญกิติไปถึงไอ้สวนลุมพินีนะครับผม นี่เป็นสกายวอล์กแบบทางลัดกันนะครับ กราบสำบายดีและสวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์ยืนอยู่ที่สกายวอล์กนะครับผม โอ้โห ออกมาจากสวนเบญนะครับผมนะ แต่บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้ว่าสกายวอล์กเรืองแสงหรือเปล่านะครับ เพราะมีไฟนะครับผม ไปพี่น้อง บ่าวปีเตอร์จะลงไปรับชมเลยครับผม อันนี้จะเป็นถนนพี่น้องครับผม บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้ว่าถนนหยังครับ โอ้ นี่นะครับผม นี่ก็รางรถไฟพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ นี่ทางไปสกายวอล์กเด้อครับผม ว้าว เห็นบ่พี่น้อง โอ้ พื้นที่เขตปทุมวันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับผม พื้นที่เขตคลองเตยแล้วก็เขตปทุมวันนะครับ อันนี้ขออนุญาตเลยเด้อครับผม อันนี้ทางขึ้นเด้อนี่ครับผม โอ้ พี่น้องครับผม สกายวอล์กเขตปทุมวันนะครับผม บ่าวปีเตอร์พูดผิดประการใดก็ขออภัยนำเด้อครับผม บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้คือกันนะ บ่าวปีเตอร์ก็มาครั้งแรกนะครับผม ในชีวิตก็ว่าได้นะครับผม นี่นะครับผม เห็นคลิปพี่ๆ เขามาถ่ายก็เลยบ่าวปีเตอร์จะมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ อ๋อ สวยงามจริงๆ นะครับผม กะได้ยินเสียงบ่าวปีเตอร์เนาะครับผม เห็นไหม โอ้ย พี่น้องครับผม สวยงามจริงๆ นะครับ สะอาดมาก อ้าย โอ้ เมืองไทยนะครับผม มีแต่ความสวยความงามนะครับผม อันนี้เปิดไฟยังบ่ทันหมดเด้อนี่ครับผม ถ้าเปิดหมดนี่สว่างไสวขนาดไหนนะพี่น้อง โอ้โห ไป บ่าวปีเตอร์ก็จะเดินชมนะครับ นี่ ตรงนี้จะมีรูปดาวนะครับผม รูปดาว รูปเกิ้งหรือว่าได้นะครับ นี่เห็นบ่ เบิ่งถนนนี่พี่น้อง พื้นก็สะอาด ทาสี โอ้โห มีที่ไหนจะมาสู้เมืองไทยขนาดนี้นะครับ ไม่มีประเทศไหนนะครับผม นี่แหละ มีแต่ประเทศไทยนะครับ ความสวยงามนะครับผม ป๊า ภาพบ่นิ่งก็ขออภัยนำเด้อครับผม นี่บ่าวปีเตอร์มาถ่ายภาพบรรยากาศพี่ให้น้องคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็บ่าวปีเตอร์ก็อยู่สวนเบญคือเก่าแล้วนะ ก็ยังไม่ได้กลับไปไหนครับผม อ๋อ ครับผม โอ้โห อะไรจะสวยขนาดนี้นะครับ ว้าว เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ ตรงนี้ก็จะมีรางรถไฟด้วยนะครับผม ป๊าด พี่น้อง นี่ พระราม 4 นะครับ ที่บ่าวปีเตอร์ พระราม 4 1 กิโลนะครับผม แล้วก็ท่าเรือบางนา ดาวคะนองนะครับ เห็นป้ายอยู่ข้างหน้านะครับผม โอ้ บอกพี่น้อง นี่ก็ถนนนะครับ นี่ เบิ่งเอาพี่น้องครับผม มาเบิ่งพี่น้องเอ๋ย ถนนเมืองไทยพี่น้อง รถวิ่งตลอดเลยนะครับนี่ ว้าว บ่ฮู้ว่าวิ่งไปไสนะครับเนาะ บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้กันนะครับผม โอ้โห ย้อนแสงแหน่เด้อครับผม เพราะว่ามีหลอดไฟนะครับ ว้าว สุดยอดจริงๆ นะครับ เห็นบ่พี่น้อง รางรถไฟเนาะ เมืองไทยเจริญแล้วไม่หยุดยั้งเลยครับผม ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับผม โอ้โห นี่แหละประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับผม ว้าว
ย่างไปสวนครับ พี่น้อง
พากันย่างกลับเด้อครับผม นี่ โอ้ย มีแต่หลอดไฟเนาะ กำลังเปิดนะครับ นี่ ข้างๆ นี่กำลังเปิดนะครับ นี่กำลังเปิด กำลังติดนะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ว้า เห็นครั้งแรก แม่น เพราะว่าสะดุดตาสะดุดใจมากๆ เลยนะครับท่านผู้ชม
คิดว่าสิมีแบบนี้
แม่น มีแต่
สถานที่แบบนี้
สถานที่แบบนี้แหละ เป็นสถานที่แบบนักท่องเที่ยวและชอบเที่ยวตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็โครงสร้างนี่ก็ โอ้โห ทนทานขนาดนะครับผม
เห็นครั้งแรกแบบว่า
แม่น มี
แบบมาหาแต่โดนแล้วบ่เห็นแหม มาหาแต่โดนแล้วบ่เห็น
กะบ่เคยมาเนาะครับเนาะ ว่าสถานที่อยู่นี่ก็มีแบบนี้
นี่
คิดว่ามีแต่สกายวอล์กอยู่สวนเบญกิตินะ นี่จริงๆ ก็ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
ครับ
สกายวอล์กก็ยาวฮอดพี้ พี่น้องเอ้ย ว้า นี่พี่น้อง จุดโดดเด่นนะครับผม ใครจะเบิ่งเอาพี่น้อง เมืองไทย สวยงามศิวิไลซ์มากๆ นะครับ เห็นบ่ อันนี้เป็นสะพานนะครับผม โอ้ย สกายวอล์กนี่คือกันยาวนะครับผม อันนี้ฮู้บ่บ่าวผู้ไทย ฮะ รู้ไหม วิธีใช้เครื่องนี่ดับเพลิงนี่เพื่อฉุกเฉินนะครับ <coughs> นี่เพื่อฉุกเฉินนะครับผม เพื่อมีเกิดเหตุไฟไหม้หรืออื่นๆ นะครับ นี่เมืองไทยมีทุกจุดทุกที่นะครับ ไม่ว่าถนนฟุตบาทก็มีนะครับ ไอ้น้ำ
มีทุกที่ทุก
รถดับเพลิงนะครับผม เติมไอ้น้ำปั๊มเติมรถดับเพลิงนะครับท่านผู้ชม นี่ให้เบิ่งนะครับ มีทุกที่ทุกทางเลยนะครับ เมืองไทย โอ้โห ถ้าที่ประเทศลาวไม่มีนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ผมบอกไว้เลยครับผม ที่ลาวไม่มีนะครับ ที่ลาวก็มีแต่รถดับเพลิง มีแต่คันเดียวเองครับ ประเทศไทยไปทุกจุดทุกที่นะครับผม สถานีดับเพลิงนี่เยอะมากเลยนะครับผม อันนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ นะครับ เมืองไทยนะครับ อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็ไม่ได้ว่า บ่าวปีเตอร์ก็พูดเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชม ที่บ่าวปีเตอร์เห็นกับตานะครับ ไปพี่น้องรับชมต่อ แต่เห็นสกายวอล์กแบบนี้ก็ โอ้โห มหาศาลแล้วครับผม ก่อสร้างนะครับ งบเกือบหลายล้านเลยครับนี่นะ ขนาดถนนยังมีป้ายจอ LED โฆษณาด้วยนะครับ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งเอาครับผม เห็นบ่บ่าวผู้ไท อันนั้นคืออีหยังบ่าวผู้ไท โทรทัศน์นั่นน่ะ <laughs> โทรทัศน์ใหญ่ เห็นบ่ โอ้ แม่น แม่น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ริมถนนก็มีโทรทัศน์ใหญ่ด้วยครับผม จอ LED นะครับผม ป้ายโฆษณานะครับ อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง เมืองไทยพี่น้อง ป๊าดโธ่ สุดยอดเลยครับ อันนี้พี่น้อง บ่าวปีเตอร์มาถ่ายสะพานเขียวนะครับผม สกายวอล์กเชื่อมจากสวนเบญกิติไปถึงไอ้สวนลุมพินีนะครับผม นี่เป็นสกายวอล์กแบบทางลัดกันนะครับ ว้าว นี่สุดยอดจริงนะครับผม บ่าวปีเตอร์ก็มาเห็นครั้งแรกเลยนะครับผม โอ้โห เดินทั้งวันเลยครับผม ไปพี่น้อง ไปรับชมต่อนะ บ่าวปีเตอร์ออกจากสวนเบญกิติเลยเด้อครับผม บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับผม บ่าวปีเตอร์ยืนอยู่ที่สะพานเขียวเชื่อมจากสวนเบญกิติไปหาสวนลุมพินีนะครับ ขอบคุณครับผม แล้วชมคลิปต่อไปครับ